สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้แนะนำสาย พ่นยาแรงดันสายแรงดันสูงนะครับ สายฉีดน้ำแรงดันสูง พร้อมปืนพ่นนะฮะนี่ฮะด้ามพ่นปืนพ่นนะครับนี่นะครับ คือตัวนี้ความยาวก็ประมาณ 20 เมตรนะครับ ประมาณเนี้ย20 เมตร ถึงเปล่าวะ ตีเป็น10ไปก่อนเนาะ ตี10 เมตรไปก่อนนะ มั่วๆไปก่อนนะ อันนี้อยู่ประมาณสัก เป็นข้อต่อจากตัวปั๊มนะครับ เป็น6 หุนนะครับ เป็น6 หุน นะครับ นี่นะ ส่วนฝั่งนี้เอาเข้ากับด้ามปืนฉีดนะครับ นี่นะฮะ เซตนี้เนี่ยเอาไปราคาเบาๆนะมีเซตเดียวนะพี่ๆนะ เอาไป590รวมส่งนะครับ ราคาเบาๆกันเลย590 บาทรวมส่งนะ ก็ เราได้มาไม่แพงอ่ะก็เลยแบ่งไม่แพงนะครับ เพราะปกติเนี่ยสายเส้นนี้เขาขายกัน850นะเส้นนี้นะ อันนี้มีด้ามมีปืนพ่นให้ด้วยนะครับ เป็นสายแรงดันนะครับสำหรับเครื่องฉีดน้ำอ่ะ นะครับ อันนี้ตีมั่วไปก่อนนะ10 เมตรนะ ตี10 เมตรไปก่อนนะเพราะไม่ได้แก่วัด ก็ประมาณนี้นะครับ แต่คิดว่าประมาณ น่าจะ10 เมตรแหละ20ไม่น่าจะถึงนะ กับด้ามนี่นะครับคู่กันนะครับ ดูตรงนี้ด้วยนะพี่เวลาพี่สั่งซื้อพี่ต้องดูตรงนี้ด้วยนะ ว่าของเราเท่ากับตรงนี้ไหมอันนี้ประมาณ6 หุนนะ6 หุน ตัวปั๊มอ่ะนะครับหมุนเข้า นะครับเท่าไหร่นะเมื่อกี้590 บาทครับ สวัสดีครับ